องค์ที่สี่สำหรับวันนี้นะจ๊ะพระชูจิ ฐานินโทนี่ อายุ54ปี เจ้าของกิจการซื้อขายและผลิตปุ๋ยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อ๋ออยู่เพชรบูรณ์นะ กล่าวว่าแต่ก่อนผมนั้นไม่ได้มีศาสนาครับ แต่หลังจากผมแต่งงานกับดาริ่งชาวไทยแล้ว เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ก็ได้มารู้จักศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว ผมแวะไปที่ศูนย์หลายครั้งก่อนจะย้ายมาอยู่เมืองไทย ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันผมย้ายมาอยู่เมืองไทย ผมศรัทธาในคำสอนของวัด ที่เน้นการนั่งสมาธิ และทำความเข้าใจได้อย่างง่ายๆหลังจากที่ผมนั่งสมาธิทุกวันอย่างต่อเนื่องมา1 ปีครึ่ง จนการปฏิบัติธรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมแล้ว ผมก็สนใจจะปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการมาบวชในครั้งนี้ ในการนี้ผมจะขอนำผลการปฏิบัติธรรมมาถวายครูไม่ใหญ่นะครับ ในค่ำคืนของวันที่21 กรกฎาคม วันนี้วันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ 23 2-3 วันที่แล้ว หลังสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วผมก็เริ่มนั่งสมาธิทันทีครับ แต่เนื่องจากผมยังไม่คุ้นกับการนั่งท่าขัดสมาธิ นั่งไปได้ไม่นานก็เริ่มปวดขา จนรู้สึกว่าใจมันไม่สบาย จึงย้ายมานั่งพิงผนังแทน คราวนี้ผมหลับตาและวางใจเหมือนทุกครั้งคือ รวมใจอย่างเบาสบายที่ ระหว่างหัวคิ้วทั้งสองก่อน สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าใจค่อยๆถูกดูดไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนุ่มนวล ผมรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบายและมีความสุข หลังจากนั้นก็ปรากฏองค์พระอยู่ที่ด้านขวาของผม สาธุ และก็มีแสงสว่างมากๆส่องมาจากด้านหลังท่าน ผมก็ดูต่อไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อนหรือตื่นเต้นอะไรถูกต้องจ้ะ ทำเฉยๆนะจ๊ะ ผมมีความสุขชนิดที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ผมเอิบอาบชุ่มไปด้วยความสุขแบบสุดๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าใจของผมแยกออกจากกายอย่างสิ้นเชิงคือใจกายแยกออกจากกัน ใจนี่เกลี้ยงเกลา สุขล้นเหมือนเขื่อนแห่งความสุขทะลักล้นมาท่วมทั้งกายใจของผมเลยครับสาธุใจของผมในขณะนี้มีแต่ความยินดีแล้วหลังจากจบโครงการแล้ว ผมต้องการจะเข้ารับการอบรมต่ออีก3 เดือนด้วยครับสาธุ ผมหวังจะนำสิ่งที่ได้รับจากการอบรม ช่วยสร้างโลกนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ดีมากเลยจ้ะ ดีมากเลยตราบวันโลกเป็นหนึ่งเดียวกัน